สวนชมน้องเฌอร์ลินสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ๆจะมาปลูก เตรียมตอฮอลแลนด์เอาไว้ลง นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมว่า มันจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนในปีหน้านะ ก็ลง จำนวนยังไม่เยอะมากนะครับ ลองทดลองดินดูก่อนว่า มันจะหัวมันจะใหญ่หรือว่ามันจะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยปลูกนะครับ ก็จะแซมไปกับร่องมันนะครับพี่ๆแต่ มองดูแล้วจำนวน ที่จะปลูกค่อนข้างที่จะ เยอะเลย นะครับ ก็พี่ๆท่านใดที่อยาก ได้ตอฮอลแลนด์นะครับ ก็ปีหน้านะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อได้ลงเอามาแบ่งกันใน ช่องทางออนไลน์นะครับ ก็แฟนเพจสวนชมน้องเฌอร์ลิน แล้วก็ ในแอปแดงแอปดำ นะครับ แล้วก็ แอปต่างๆในการช้อปปี้นะครับช้อปปิ้งนะครับพี่ๆก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็พยายามจะทำให้มันหัวมันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมี กิ่งที่เยอะนะครับ เพื่อ นำไปเสียบไม้ที่มีความสวยงามเป็นฮอลแลนด์เป็นสี เป็นแฟนซีนะครับ หรือไม่ก็เป็นสีเดียวๆ ก็แล้วแต่พี่ๆที่จะเอาไปปลูกหรือว่าเอาไป ทำนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมปีหน้าแล้วเจอกันนะ สวัสดีครับ